สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องจีนนะคะ หนูมาอัปเดตเสื้อชีฟองแขนยาวให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ รวมอก 40 บวก สวยๆ ให้พี่ๆได้รับชมกันเลยค่ะ ตัวละ 69 บาทเท่านั้น พี่ๆซื้อหนู 3 ตัวนะ ยอดจะอยู่ที่ 207 บาท หนูส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่รับชมหนูทางช่องทาง YouTube หนูจะใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปวิดีโอ พี่ๆเมมเบอร์แล้ว add LINE ได้เลยค่ะ หรือหากพี่ๆท่านไหน add LINE ไม่เป็นนะคะ ก็ยกหูโทรศัพท์สั่งซื้อได้เลยนะ จะมีน้องๆทีมงานคอยรับโทรศัพท์อยู่ค่ะ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ เป็นสีดำนะคอและกระดุมด้านหน้านะคะ จะเป็นสีแดง ทรงเสื้อเหมือนเป็นเสื้อ2ตัวนะคะ เห็นไหม เวลาใส่อ่ะมันจะมี layer ของมันนะคะ เวลาเราเดินดึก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 อย่างเงี้ยพี่ๆเห็นไหมมันจะมีผ้าอีกตัวหนึ่งอ่ะคลุมค่ะ ตัวนี้เก๋มาก อกได้ 44 ค่ะ งานด้านหน้าด้านหลัง เป็นสีดำสนิทอกได้ 44 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 48 เป็นลายสก๊อต สีพื้นๆเป็นสีเขียวอมน้ำตาลนะคะ อก 48 ตัวนี้ พี่ๆจะใส่เที่ยวจะใส่ทำงานคือได้หมดเลยนะคะ เนี่ยมันเก๋มากเลยนะ feel แบบเบาเสื้อปุ๋ยอะไรเงี้ย อกได้ 48 ค่ะตัวนี้ หน้าร้อนที่กำลังจะถึงอ่ะ เสื้อผ้าพวกนี้ใส่ได้ทุกตัวเลยนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีชมพูนะคะ ออกแนวชมพูหวานๆอกได้ 44 ค่ะ อกได้ 44 เป็นคอปกแขนตัดนะคะ เป็นแขน3ส่วนกระดุมผ่าหน้าค่ะพี่ๆงานเนื้อผ้าดีอ่ะ หนูจะบอกนะ ผู้ใหญ่นะคะ บางคนอ่ะเขาหาเสื้อผ้าใส่ไม่ได้ เพราะเขาแบบ เขาเรียกว่าอะไร บางทีอ่ะแนวมันอาจจะเด็กเด็กแนวเกินไป เขาก็จะไม่กล้าใส่ มันไม่ดูภูมิฐาน แต่เสื้อผ้าพวกเนี้ย ผู้ใหญ่ใส่แล้วดูภูมิฐานทุกตัวเลยนะคะ นี่อกได้ 44 ค่ะ สวยมาก ตัวต่อไป ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นสีแดงลายสก๊อตเล็กๆนะคะ น่ารักมาก อกได้ 40 ค่ะ ด้านหน้ามีกระเป๋า2ช่องนะคะ แล้วก็เป็นงานปักให้ด้วย ตัวนี้เป็นคอปกกระดุมผ่าหน้า อกได้ 40 นะคะ เนี่ยลูกเล็กเด็กแดงคือใส่ได้หมดเลยนะ ถ้าอก 40 คือใส่น่ารักค่ะตัวนี้ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ อก 42 เป็นผ้าออกแนว C2 นะคะขึ้นกล้องแล้วคือเด่นมาก เป็นคอปกกระดุมผ่าหน้า ตัวนี้ใส่เป็นเสื้อคลุมนะคะ ด้านในขอเป็นเกาะอกหรือเป็น ใส่เดี่ยวสีดำนะคะ คือเจ็บแสบและอึ้งมาก ตัวต่อไป ตัวนี้ออกแนวน่ารักนะคะ ออกแนวเก๋ๆอกได้ 46 ค่ะ อก 46 ตัวนี้เป็นสีดำกระดุมผ่าหน้า ตรงคอเป็นงานปักนะคะ แล้วก็เป็นซีทูงานขึ้นแบบนี้ ตัวนี้สวยอกได้ 46 นะคะ ตัวนี้ใส่แล้วคุมก้น เห็นไหมตัวพี่ๆตัวนี้ใส่แล้วเป็นงานคุมก้นนะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง ตัวไหนดูไม่ทันนะบอกหนูได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูถ่ายให้ดูอีกรอบนึง ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ อก 48 เป็นงานคอปกกระดุมผ่าหน้านะคะ เนื้อผ้ากำลังดีเลย สีไม่เด่นจนเกินไปนะคะ อกได้ 48 ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังค่ะตัวนี้ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 นะคะ เป็นสีเขียวออกเขียวหม่นๆนะ อกได้ 40 เหมือนกันค่ะ งานด้านหน้าตรงนี้เป็นงานปัก แล้วก็คอเสื้อของเขานะคะ จะเป็นเหมือนฟีลแบบเป็นการแต่งอะเนาะ อกได้ 40 ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 44เขามีโบผูกให้ด้วย นี่ feel สาวแอร์ท่านหนึ่งเลยพี่ๆอกได้ 44 นะคะ พื้นจะเป็นสี มันไม่ใช่สีแป๊ดขนาดนั้นนะพี่ๆตัวเนี้ยมันจะเป็นออกแดงอมชมพู แล้วก็มีการตัดดำลงไป ซึ่ง มันเป็นการ drop สีของเสื้อนะคะ ให้มันแบบไม่ได้ดูเด่นจนเกินไปอยู่ในสีออกแนว เกือบสุภาพแล้วกันเนาะตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ เป็นงานคอปกกระดุมผ่าหน้าเป็นงาน กระดุมผ่าหน้าค่ะ สวยตัวนี้สวยแนะนำเลย ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ เป็นคอกลมกระดุมผ่าหน้านะคะ ตัวนี้เป็นแขน 3 ส่วน 3 ส่วน 4 ส่วนนะคะ กระดุมผ่าหน้าค่ะ ตัวนี้ใส่เย็นๆ ใส่สบายเลย อก 46 ค่ะ เนี่ยซื้อพวกนี้ไปยังไงก็ได้ใส่ค่ะ ตอนเที่ยงได้ใส่แน่นอน เพราะว่ามันร้อนแล้ว ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ อก 44 นะคะ เห็นไหม feel แบบมีผ้า2ชิ้น ด้านในนะคะจะเป็นดำขาวสลับกัน แล้วด้านนอกเป็นเสื้อคลุมสีดำนะ แล้วก็มีนี่เห็นไหม มีงานตรงเนี้ยเหมือนผีเสื้อตัวเล็กๆนะคะ เด่นมากสวยมาก อกได้ 44 นะคะ ใส่ออกงานได้มาก ใส่ออกได้ทุกโอกาสเลยอะดูดิ มันดูสวย มันดูเก๋ มันดูภูมิฐานค่ะ ตัวนี้อกได้ 44 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ทรงเสื้อคล้ายๆกันค่ะ ด้านในเป็นสีน้ำตาลนะคะ มีลายดอกไม้เล็กๆนะคะ ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ทรงคล้ายๆตัวเมื่อกี้นะคะ ทรงเดียวกันเลย แต่ คนละสีเฉยๆ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีม่วงๆเทาๆหน่อยนะคะ เป็นผ้าชีฟอง ตัวนี้มันจะเป็นผ้าชีฟองแบบ 100% เลยดีกว่า แล้วก็มีโบให้ผูกด้านหน้านะคะ ใครผูกโบสวยก็ผูกเอานะ ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ อกได้ 40 นะคะ งานมันเก๋มากเลยนะตัวเนี้ย เดี๋ยวนี้เขากลับมาแต่งตัวเป็นยุค 90 กันอีกแล้วใช่ไหมเสื้อพวกนี้ได้ใส่ทุกตัวแน่ๆค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ พื้นเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีลายจุดๆเล็กๆ สีขาวๆ ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ตัวนี้เป็นคอปกกระดุมผ่าหน้าจ้า ตัวต่อไป พี่ๆ ตัวละ 69 บาทนะคะ ซื้อ 3 ตัวยอด 207 บาทหนูส่งให้ฟรีแล้ว ตัวนี้อกได้ 40 นะคะ เป็นสีม่วง ออกแนวเสื้อทรงอินเดียหน่อยๆนะ ด้านหน้าจะมีความปักเลื่อม แล้วก็เป็น C2 นะคะ ที่มองเห็นมีความเซ็กซี่ <laughs> ด้านหลังเป็นกระดุมด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บค่ะ นี่ตัวนี้อกได้ 40 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีเขียวอกได้ 44 ค่ะ ตรุษจีนยังไงก็ได้ใส่ เราเน้นเด่น แล้วทั้งโลกจดจำนี่พี่ๆใส่แบบนี้ไปเลยนะคะ อกได้ 44 ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บค่ะ อก 44 นะคะ งานแบบสวยตรุษจีนได้ใส่แน่นอน ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 44 นะคะ เป็นสีเหลือง สีแบบ สีสวยมาก สีบ่มแดดสุดๆ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ อก 44 เป็นผ้าชีฟองนะคะ ผ้านิ่มๆ ผ้าใส่สบายเลย ตัวต่อไป ตัวนี้อก 40 พื้นเป็นสีดำ พื้นเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีลวดลายดอกไม้ ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ อก 40 นะคะ ใส่ไปวัดใส่ทำบุญนะพี่ๆ อุ้ยสวยมาก อย่างที่หนูบอกอะยกตัวอย่างนะคะ อย่างแม่หนูก็ได้ แม่หนูอะเขาโตแล้วเนาะเขาแบบบางทีเสื้อยืดเขาก็ไม่กล้าใส่ มันดูไม่สมกับวัยเขา แต่ถ้าพวกเนี้ยเขาใส่ได้นะคะ ใส่แล้วมันสมกับวัย มันเหมาะกับวัย คือซื้อเป็นของฝากให้ญาติผู้ใหญ่ยิ่งแนะนำเลยค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 นะคะ อกได้ 42 ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังเลยสวยมาก ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีเขียวนะคะ จะมีความหม่นๆนิดนึง ด้านหน้าจะมีงานปักใกล้ๆกระดุมนะคะ จะเป็นงานปักให้ แล้วก็มีกระดุมแต่งสีเดียวกับเสื้อค่ะ ตัวนี้อกได้ 44 นะคะ แขนอยู่ 3 ส่วนค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีแดง เป็นแดงเข้ม อกได้ 42 ค่ะพี่ๆ แขน 3 ส่วน ลวดลายชัดเจนนะคะ เป็นคอปกกระดุมผ่าหน้า กระดุมผ่าหน้าเหมาะมากๆสำหรับ พี่ๆนะคะที่ชอบแต่งหน้าก่อนหาเสื้อผ้ามาใส่ คือมันจะไม่เลอะไงเวลาถอดเปลี่ยนเงี้ยค่ะ ตัวนี้อกได้ 44 นะคะ อกลงได้ถึง 44 เลย ความยาวคลุมก้นนะคะ พื้นจะเป็นสีดำตัดขาว สีดำตัดขาวอกได้ 44 นะคะ ด้านหน้าด้านหลังค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เก๋มาก มันสวยอะ่ะ ตัวนี้อกได้ 42 นะคะ เป็นสีม่วง ซึ่งตัวนี้มันเหมือนคอจีนนะคะ แล้วก็มีงานปักตรงกลาง กระดุมผ่าหน้า แขนอยู่ 3 ส่วนค่ะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวนี้ถ้ารีดสักหน่อยคือสวยมาก ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ อกได้ 40 นะคะ หลุดมาตัวหนึ่งเนาะ เป็นแบบ feel แบบเสื้อกันหนาวนะคะ แล้วก็รูดซิป ซิปรื่นปกตินะคะ นี่งานเนื้อผ้าใกล้ๆ ตัวนี้เป็นสีชมพูกะปิค่ะ อกได้ 40 ค่ะพี่ๆ อกลงได้ 40 เลยนะ ตัวต่อไป ตัวนี้เอาตัวใหม่ดีกว่า ตัวนี้นะคะเป็นสีกรมนะคะ มีลายจุดอกได้ 40 สีกรมลายจุดอกได้ 40 กุ้นเป็นสีขาว แขนอยู่ 4 ส่วนค่ะ งานด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวนี้สวย สวยทุกตัวเลย มันเป็นงานมาใหม่ที่เพิ่งซักเสร็จแล้วก็ทำไซส์เสร็จหนูก็เอามาอัปเดตให้พี่ๆได้เลยนะเนี่ย ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ คอนะคะ คอจะเป็นคอสีดำ กระดุมเป็นกระดุมซ่อน แล้วตรงกระดุมที่ปิดลงมาเป็นงานปัก อกได้ 40 นะคะ เป็นสีม่วงเข้มๆนะคะ นี่สวย ใส่ได้ทุกโอกาสเลยนะเนี่ย ใส่อยู่บ้านก็สวย ใส่ออกงานก็เด่นนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อก 40 ค่ะ เป็นสีน้ำตาลคอปกกระดุมผ่าหน้า แขนอยู่ 3 ส่วน หลายๆท่านนะคะ ชอบโทรมาหาหนูบอกว่า น้องจีนมีเสื้อแขน 3 ส่วนไหมป้าชอบอะไรเงี้ย หนูก็จะบอกว่ามันไม่ค่อยมี แต่ในคลิปนี้มีเยอะนะคะ ลองดูนะ อกได้ 40 ค่ะ อกลงได้ถึง 40 เลยนะ ตัวต่อไป ตัวนี้อก 40 เหมือนกันค่ะพี่ๆ พื้นเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัดลายด้วยสีขาวคือเด่นมาก อก 40 ค่ะ งานด้านหน้า งานด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้พื้นเป็นสีกรมอมน้ำเงิน <laughs> อกได้ 40 นะคะพี่ๆ ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ เห็นไหมงานด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ชอบตัวไหนนะคะ แคปภาพได้เลย หนูมีอย่างละตัวนะพี่ๆ หนูขออนุญาตให้สิทธิ์พี่ๆ คนที่โอนก่อนนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีครีมหวานๆค่ะ มีลายดอกไม้เล็กๆ อกได้ 44 ค่ะพี่ๆ อกลงได้ 44 เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังค่ะ สวยๆ พริ้วๆ ไม่รู้จะใส่ทำอะไร ใส่ทำงานก็ได้ เนื้อผ้ามันดี ใส่คลุมกันแดดกันลมได้หมด อกได้ 42 ค่ะ เป็นงานตัวยาวนะ สวยมาก ตัวนี้อกได้ 42 นะคะ เป็นงานตัวยาวงานเกือบถึงเข่าค่ะ ตัวนี้ เป็นตัวยาวเกือบถึงเข่านะคะ หนูให้ดูลวดลายและเนื้อผ้าชัดๆ เนื้อผ้าแบบนี้เลย สีไม่ซีดด้วย ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ เป็นคอกลมนะคะ กระดุมผ่าเลย ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นลายสกอตอกได้ 44 ค่ะ มีกระเป๋าสองข้างใช้งานได้จริง เป็นคอปกกระดุมผ่าหน้านะคะ อกลงได้ 44 ค่ะ ตัวนี้ต่อให้ไม่ใช่เมียผู้ใหญ่เมียกำนันก็ใส่ได้นะ <laughs> ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะพี่ๆ อกลงได้ 42 นะคะ เป็นคอปกกระดุมผ่าหน้า นี่เนื้อผ้ามีความนิ่มๆนะคะ อกได้ 42 ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังเลย ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ มีการแต่งลายเสือดาวลงไป เห็นไหม เห็นเสือแอบไหม เห็นเสือหมอบไหมพี่ๆ อกได้ 46 ค่ะตัวนี้ อกได้ 46 เป็นเนื้อผ้าเย็นๆ เนื้อผ้าใส่สบายเลยนะ ตัวต่อไป ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีแบบสีหวานๆค่ะ อกได้ 42 นะคะ เป็นเน้นเป็นเสื้อคลุมละกัน ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ หวานๆเลย พื้นจะเป็นสีออกครีมๆ แล้วก็มีการตัดลายสีฟ้านะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีครีมค่ะ อกได้ 40 สีครีมอกได้ 40 อุ้ยนี่เห็นไหม มันจะมีการจับจีบให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นแขนตัดนะ ด้านหลังอยากให้เข้ารูปนะคะ พี่ๆมัดได้นะคะ ด้านหน้าด้านหลังเลย เห็นไหม ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นลายออกแนวลายสก๊อตสีส้มขาวนะคะ อกได้ 42 ค่ะ เป็นคอวี อกได้ 42 คอวีค่ะพี่ๆ เป็นกระดุมผ่าหน้างานด้านหน้างานด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ เป็นคอปกกระดุมผ่าหน้านะคะ อก 42 เก๋มาก ลวดลายคือชัดมาก พี่แบบ หมอลิเกท่านหนึ่ง <laughs> ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ เป็นสีชมพูหวานๆอีกแล้ว เป็นคอปกกระดุมผ่าหน้า ตัวนี้ใส่เป็นเสื้อคลุมนะ ถ้าจะใส่เป็นเสื้อนอกหนูก็ยังบอกว่าแบบ ใส่เป็นเกาะอกนะคะกำลังจะสวยจะดูสุภาพด้วย ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ อกได้ 42 เป็นชมพูตัดขาวนะคะ อก 42 ชมพูตัดขาวเป็นคอปกกระดุมผ่าหน้า ด้านหน้ามีการจับจีบ ด้านหลังเป็นทรงปล่อยนะคะ อกได้ 42 ค่ะ ลูกหลานใครใส่นี่คือแบบเป็นสาวหวานเลยนะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ พื้นจะเป็นสีฟ้าๆนะคะ เป็นฟ้าครามนะ แล้วก็เป็นคอปกกระดุมผ่าหน้าเหมือนกัน ตรงนี้ ปลายแขนนะคะ มีกระดุมที่สามารถรั้งข้อมือไว้ได้นะคะ ด้านหน้าด้านหลังเลยค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีฟ้า เอ้ย ขออภัยค่ะ เป็นสีม่วงออกม่วงคล้ำๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีลาย feel แบบเป็นเกล็ดหิมะเป็นดาวอะอกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้ อก 42 นะคะ ด้านหน้าด้านหลังค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีครีม เนื้อผ้าของเขานะ มันจะมีการปักลายที่เนื้อผ้าอยู่แล้ว อกได้ 40 ค่ะ อก 40 ตัวนี้เป็นสีครีมค่ะ เป็นคอปกกระดุมผ่าหน้านะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้สีน้ำตาล คอของเขาอ่ะมันจะเหมือนคอจีนนะคะ ที่มันแบบชูขึ้นมานิดนึง แล้วกุ้นเป็นสีน้ำตาลเข้มกระดุมผาค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 ใส่ตู่จีนได้นะ ทรงใส่ตู่จีนได้นะคะ ตัวนี้ เป็นสีน้ำตาลค่ะ แล้วก็ตัดด้วยลายดอกที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนเล็กๆ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ เป็นสีครีม มีการตัดลายสีน้ำตาลลายดอกลงไป ตัวนี้อก 40 ค่ะ งานด้านหน้างานด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวเนี้ย feel แบบเสื้อเชิ้ตนะคะ เสื้อคลุม ด้านบนจะเป็นคอกลมแล้วก็มีกระดุมผ่าหน้า กระเป๋าตรงนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้อก 48 พี่ๆใส่ตัวเนี้ยแล้วก็ใส่ยีนขาสั้นก็ได้ แล้วพี่ๆก็ทับในไป คือเก๋มาก ตัวเนี้ยสวยมาก อกได้ 48 นะคะ เสื้อพวกเนี้ยเขาใส่ใหญ่กว่าตัวอยู่แล้ว พี่ๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะใหญ่เกินไปไม่มีทาง ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ เป็นสีครีมนะคะ อก 42 นี่ feel เมียผู้ใหญ่ไปเลยแหละตัวเนี้ย ถ้าใส่ก็คือใส่แข่งกันเลย <laughs> อก 42 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ อกลงได้ถึง 40 เลยนะคะ พื้นจะเป็นสีครีมค่ะ มีการตัดสีน้ำตาลเข้มลงไป เหมือนลายจุดเล็กๆ อกได้ 40 นะคะ ด้านหน้าด้านหลังเลยค่ะ ชอบตัวไหนไม่ทันตัวไหนบอกหนูได้นะคะ พอดีมันเยอะหนูอาจจะพูดไว แต่ถ้าไม่ทันตัวไหนคือทักถามได้เลยนะ เดี๋ยวให้น้องๆทีมงานถ่ายภาพให้ชมค่ะ ตัวนี้อกได้ 40 นะคะ พื้นจะเป็นสีขาว มีการแต่งลวดลายดอกไม้ออกไปโทนส้มนะคะ ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ อกได้ 40 นะ ตัวต่อไป หนูแนะนำอ่ะตัวเนี้ยใส่ไปวัดใส่ทำบุญนะคะ ให้แบบ ย่ายายใส่เนี่ยคือสวยมาก ตัวนี้อกได้ 40 นะคะ เป็นขาวครีม ด้านหน้ามีงานปักค่ะ แล้วก็ เป็นกระดุมผ่าหน้าด้วยนะคะ ตัวนี้ด้านหน้าด้านหลังค่ะ ใส่แล้วสวยและสุภาพมาก ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะพี่ๆเป็นสีเหลืองครีมค่ะ แล้วก็มีการแต่งดอกไม้เล็กๆลงไป สีออกไปแนวสีโทนอุ่นนะพี่ๆ ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ เป็นสีเหลืองชมพูม่วงตัดกันเป็นสีพาสเทลนะคะ เป็นคอปกกระดุมผ่าหน้ากระดุมครบทุกเม็ดนะคะ แขนครบนะคะ งานด้านหน้างานด้านหลังเลยอู้สวยทุกตัวนะคะ เอาละค่ะในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หนูก็อัปเดตจนครบแล้ว พี่ๆไม่ทันตัวไหนนะคะ สามารถแคปภาพสอบถามหรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลย ตัวละ 69 บาทเท่านั้น ซื้อ 3 ตัวยอดอยู่ 207 บาท หนูส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบพระคุณค่ะ